สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงร่วมงาน ห้าสิบ ปีน้องใหม่จุฬา สองพันห้าร้อยสิบหก วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในงาน ห้าสิบ ปีน้องใหม่จุฬา สองพันห้าร้อยสิบหก ณ ศาลาพระเกี้ยวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รุ่นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก จัดขึ้น เพื่อให้นิสิตเก่าจุฬารุ่นเข้าศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก ทั้ง สิบห้า คณะได้พบปะสังสรรค์ ย้อนรำลึกถึงความทรงจำ สมัยเป็นนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และร่วมทำกิจกรรมตอบแทนพระคุณของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แหล่งศึกษาที่เรียนมา ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นนิสิตคณะอักษรศาสตร์ โอกาสนี้นายพิทักษ์ลาภปรารถนาประธานจัดงานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูปทรงเครื่องปางนาคปรก รุ่นจุฬา สองพันห้าร้อยสิบหก พร้อมกันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทย เข้ารับพระราชทานเงินบริจาคของน้องใหม่จุฬา สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อสมทบทุนโครงการก่อสร้างภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบ จังหวัดเชียงใหม่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อพัฒนางานบริการโลหิตแห่งชาติ ให้มีความก้าวหน้า ดำเนินงานแบบครบวงจร โดยมีเป้าหมายสำคัญในการจัดหาโลหิตให้เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ การจัดงานน้องใหม่จุฬา สองพันห้าร้อยสิบหก เริ่มจัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปีนี้จัดในโอกาสครบ ห้าสิบ ปีของการเป็นน้องใหม่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะกรรมการจัดงานได้ประชุมหารือ และมีมติให้จัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำความดีเพื่อสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืน รวม สาม โครงการ คือโครงการก่อสร้างเรือนไทยอาจารย์แสงอรุณรัตน์กสิกร เพื่อประโยชน์ด้านการเรียนการสอน วิชาสถาปัตยกรรมไทย และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการฝายน้ำใจ ซี ยู หนึ่งหก เพื่อชาวอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นต้นแบบการฟื้นฟูป่าให้กับอำเภออื่นๆต่อไป และโครงการก่อสร้างภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบ จังหวัดเชียงใหม่สำหรับการพบปะสังสรรค์ในวันนี้ มีการแสดงประกอบเกี่ยวกับนิสิตจุฬาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ตั้งแต่การรวมตัวกันครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน และการร้องเพลง ซี ยู โพก้าร่วมกันเป็นต้น สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางสัตวแพทย์ตรวจรักษาและผ่าตัดทำหมันแก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นวันที่สอง วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงงานทางสัตวแพทย์ตรวจรักษาและผ่าตัดทำหมันให้แก่สัตว์เลี้ยงของประชาชนโดยไม่คิดค่าบริการ เนื่องในเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สอง เพื่อเป็นของขวัญให้แก่ประชาชนในการช่วยแบ่งเบาภาระด้านค่ารักษาพยาบาล ทั้งนี้ตลอดสองวันที่ผ่านมาทรงร่วมกับทีมสัตวแพทย์ผ่าตัดรักษาสุนัขที่เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ อาทิ แก้ไขภาวะหนังตาฉีกขาด เนื้องอกในม้าม เนื้องอกบริเวณผิวหนัง กระดูกหัก และทำหมัน โดยทรงดูแลสุนัขทุกตัวตั้งแต่เริ่มการผ่าตัด เฝ้าระวังสัญญาณชีพ ประเมินความปลอดภัย เพื่อให้การผ่าตัดเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และจากการทรงงานทางสัตวแพทย์ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ปัจจุบันโครงการดังกล่าวอยู่ในระยะที่สอง และมีบางจังหวัดสามารถสร้างพื้นที่ปลอดภัยและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้ว โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมานเป็นหนึ่งในพระดำริที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์การรักษาสัตว์ป่วยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีศักยภาพในการดูแลสุขภาพสัตว์อย่างครบวงจร โดยทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกายภาพบำบัดที่ให้บริการทาราบำบัด ช่วยฟื้นฟูและบรรเทาความผิดปกติของร่างกายสุนัขที่ป่วยด้วยโรคกระดูกและโรคระบบประสาทให้กลับมาแข็งแรง ซึ่งน้ำจะช่วยพยุงร่างกายให้เคลื่อนไหวได้ดีและน้ำยังช่วยนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้อีกด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่ผู้ที่มาลงนามถวายพระพรเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ วันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาได้แก่พระบรมมหาราชวัง บริเวณสนามตรงข้ามศาลาสหไทยสมาคม พระราชวังบางปะอิน วังไกลกังวล พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ พระตำหนักภูพานราชนิเวศ พระตำหนักทักษิณราชนิเวศซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่ผู้ที่มาลงนามถวายพระพรเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ ทั้งนี้โปรดแต่งกายสุภาพและแสดงบัตรประจำตัวประชาชนสำหรับชาวไทย สำเนาหนังสือเดินทางสำหรับชาวต่างชาติที่จุดคัดกรองสำหรับประชาชนที่มาลงนามในพระบรมมหาราชวังสามารถนำรถยนต์จอดได้ที่บริเวณท้องสนามหลวงฝั่งทิศเหนือมีอุโมงค์ทางเดินลอดถนนหน้าพระลานจากสนามหลวงมีบันไดเลื่อนขึ้นลงใกล้ประตูมณีนพรัตน์เข้าออกวัดพระศรีรัตนศาสดารามทางประตูสวัสดิโสภาตรงข้ามกับกระทรวงกลาโหม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ